ต่อไปท่านชัยชนะเดชเดโชสิบนาทีนะครับ
กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมชัยชนะ เดชเดโช สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครศรีธรรมราช พรรคประชาธิปัตย์ ก่อนอื่นผมขอนำเรียนท่านประธานว่าถ้าเวลาผมหมด ผมก็จะใช้เวลาส่วนที่เกินของสัดส่วนพรรคประชาธิปัตย์เพราะเนื่องจากยังมีเวลาเหลืออยู่ วันนี้ถือว่าเป็นปีใหม่ที่มีนิมิตหมายที่ดี เป็นนิมิตหมายที่คนไทยทั้งหกสิบเจ็ดล้านคน เฝ้ารออย่างมีความหวัง ว่า รัฐบาลภายใต้การนำ ของท่านเศรษฐาทวีสิน ซึ่งเปรียบเสมือนบุคลิกลิงได้แก้ว จะนำงบประมาณ เข้าสภาพระราชบัญญัติงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎร ได้พิจารณา หลังจากได้มีการแถลง นโยบายต่อสภาแห่งนี้ไป อีกส่วนความหวังที่ประชาชนมี ก็แทรกด้วยความผิดหวัง กับภายใต้รัฐบาลการนำของท่านเศรษฐา ผิดหวังว่าปีใหม่นี้ ประชาชนชาวไทย รอคอยเงินดิจิตอลวอลเล็ต คนละ หนึ่งหมื่น บาท ที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้พูดปราศัยตอนรณรงค์หาเสียง ไว้หลายเวทีหลายจังหวัด แต่กลับกลายไม่ปรากฏในร่างงบประมาณ ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จากการที่ผม ได้ อ่านงบประมาณ ของรัฐบาลนี้ มีวงเงินรวมทั้งหมด สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาท คิดเป็นร้อยละ สิบแปดจุดสาม ของ จี ดี พี เพิ่มจากงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สองแสนเก้าหมื่นห้าพัน ล้านบาท แต่เป็นที่น่าเสียใจว่า เป็นรายจ่ายประจำเสีย เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ และมีงบลงทุนแค่ ยี่สิบจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตามพระราชบัญญัติงบประมาณ ต้องมีงบลงทุนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่รัฐบาลนี้ ตั้งไว้แค่ ยี่สิบจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ เกินไป จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ ท่านประธานครับ ที่ผมเกริ่นอย่างนี้ท่านประธานครับ เพราะผมกำลังบอกว่า ประเทศไทยเราว่างเว้นจากการใช้งบประมาณเนี่ย ตั้งแต่ สามสิบ กันยา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราจะไปมีงบประมาณใช้ได้ก็ต่อเมื่อ งบประมาณผ่านสภาก็อยู่ที่ประมาณเดือนเมษาหรือพฤษภา ทำให้งบประมาณปีนี้มีการล่าช้า จริงๆแล้วกรอบวงเงินของครม.ท่านอดีตนายกประยุทธ์ตั้งไว้ สามจุดสามห้า ล้านล้านบาท แต่ครม.เศรษฐาก็ปรับเป็น สามจุดสี่แปด ล้านล้านบาท กรอบวงเงินที่ตั้งไว้ทั้งหมดนะครับ จำแนกออกเป็นรายจ่ายประจำ สองจุดห้า ล้านล้านบาท คิดเป็นสัดส่วน เจ็ดสิบสองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่องบประมาณ สอง รายจ่ายเพื่อชดใช้เงินคงคลัง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบเอ็ด ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วน สามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม รายจ่ายเงินลงทุน เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วน ยี่สิบจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ สี่ จ่ายชำระ คืน ต้นเงินกู้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยยี่สิบ ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วน สามจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นี่เป็นรายละเอียดงบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นเป็นงบประมาณที่เราต้องชดเชย เงินขาดดุลที่กำหนดไว้ หกแสนเก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท ซึ่งต่ำกว่างบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แค่ สองพัน ล้านบาท ท่านประธานครับ จากกรอบวงเงินงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน สามแสนสามล้านสี่แสนแปดหมื่นล้านล้านบาท เมื่อจำแนก ออกมาตามยุทธศาสตร์ชาติทั้งหกด้าน หนึ่ง การสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางสังคม วงเงิน แปดแสนสามหมื่นสี่พัน ล้านบาท คิดเป็น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณ ในการสร้าง โอกาสและความเสมอภาคทางสังคม ก็คือโครงการประกันสุขภาพทั่วหน้า ระบบประกันสังคม การรักษาพยาบาลของภาครัฐเป็นต้น สอง ปรับสมดุลและพัฒนาระบบการบริหารจัดการภาครัฐวงเงิน หกแสนสี่พัน ล้านบาท คิดเป็นเงินสัดส่วน สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม การสร้างความสามารถในการแข่งขันวงเงิน สามแสนเก้าหมื่นสามพัน ล้าน คิดเป็นสัดส่วน สิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ สี่ การพัฒนา สร้างศักยภาพทรัพยากรมนุษย์ วงเงิน ห้าแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ล้าน คิดเป็นเงิน สิบหกจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า ความมั่นคง วงเงิน สามแสนเก้าหมื่น ล้านบาท คิดเป็นสัดส่วน สิบเอ็ด เปอร์เซ็นต์ หก การสร้าง การเติบโต บนคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม วงเงิน หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน ล้าน คิดเป็นสัดส่วน สามจุดแปดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ที่ผมได้เอ่ย ยุทธศาสตร์ชาติ เพราะการจัดทำงบประมาณต้องสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ชาติทั้งหกด้าน และเราจะเห็นได้ว่า งบประมาณปีนี้ งบประมาณที่เยอะที่สุดก็คืองบกลาง ซึ่งงบกลางที่เราพบเจอท่านประธานครับ คิดเป็น สิบเจ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ จากงบประมาณ หกแสนสามพัน ล้าน ซึ่งในงบกลางประกอบด้วย สิบเอ็ด รายการ ใน สิบเอ็ด รายการมีรายการที่เราน่าติดตาม ก็คือเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินจำเป็น ตั้งไว้ เก้าหมื่นห้าพัน ล้าน ซึ่งเพิ่มขึ้นจากงบประมาณปี ห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สองพันหกร้อย ล้าน ซึ่งเงินฉุกเฉินเนี่ยท่านประธานครับ นายกรัฐมนตรีสามารถ ใช้อำนาจนายกรัฐมนตรี ไม่ต้องผ่านครม.โยกย้ายเปลี่ยนผ่าน ไปทำกิจกรรม ตามที่นายกจะทำได้ โดยมีวงเงิน จำกัดอยู่ว่าไม่เกินหนึ่งร้อยล้านบาท นี่เป็นสิ่งที่เราสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ต้องให้ความสนใจและติดตาม ด้านงบบูรณาการ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ถือว่าตั้งไว้น้อยครับต่ำกว่าปีที่แล้วท่านประธานครับ โดยหลักการงบบูรณาการต้องตั้งไว้เยอะครับ เพราะไหนนายกจะมีนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ ที่ต้องบูรณาการร่วมกันระหว่างส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่น เราต้องสนับสนุนสินค้า โอท็อปแต่ละจังหวัด ให้มีชื่อเสียงขึ้นให้มีมูลค่าขึ้น ให้มีชื่อให้เป็นที่รู้จักของทั่วโลกขึ้นครับ แต่ในงบบูรณาการครับ มีงบที่อยู่ในสทนช คือบริหารการจัดการทรัพยากรน้ำถึง ห้าหมื่นหกพัน ล้านครับ งบประมาณตรงนี้ท่านประธานครับ ผมก็อยากจะถามว่าไอ้ ห้าหมื่นหกพัน ล้านเนี่ย ท่านมีโครงการบิ๊กโปรเจกต์อะไรบ้าง ท่านจัดทำอะไรบ้าง ท่านให้กรมชลประทานเท่าไหร่ ให้กรมน้ำเท่าไหร่ ให้กรมบาดาลเท่าไหร่ ท่านนายกรัฐมนตรีต้องตอบกับสังคมนี้ เพื่อสังคมเขาได้มีความคาดหวัง ว่าบริหารการจัดการน้ำอย่างไร อย่าให้น้ำท่วมเหมือนสามจังหวัดชายแดนใต้ บริหารจัดการอย่างไร อย่าให้ฤดูแล้งเหมือนภาคอีสาน นี่เป็นสิ่งที่ประชาชนเขารอฟังอยู่ และเมื่อนำงบประมาณรายจ่าย มาจำแนกเป็นรายกระทรวงท่านประธานครับ มีอยู่ ทั้งหมด ห้ากระทรวงที่ได้รับงบประมาณครับ แต่มีอยู่กระทรวงหนึ่งท่านประธานครับ ผมเปิดแล้วหดหู่ครับ ประเทศไทยเรานอกจากเรามีอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เรามีนิคมอุตสาหกรรมแต่สิ่งหนึ่งที่คู่กับคนไทยอาชีพคนไทยคืออาชีพเกษตรกรครับ งบประมาณในกระทรวงเกษตรครับ ปีนี้ลดลงไป เก้าพัน ปีนี้ลดลงไป เก้าพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ล้านครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ นี่ท่านรัฐมนตรีว่าการครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านธรรมนัสพรหมเผ่านั่งอยู่ครับ ผมสงสารท่านครับ ท่านทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน แจกสปก ลงแก้ปัญหาราคาเกษตรแต่ท่านโดนกลับตัดงบประมาณครับ ท่านนายกรัฐมนตรีต้องสงสารรัฐมนตรีนะครับที่ทำงาน เช้าอยู่อีสาน บ่ายอยู่กรุงเทพเย็นไปอยู่ใต้ แต่งบประมาณโดนตัดครับ มหาดไทยได้เพิ่มผมก็เห็นด้วยครับ เพราะมหาดไทยมีภาระหน้าที่อยู่มากมาย ต้องดูแลองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดูแลปกครองมีภาระภารกิจมากมาย แต่กระทรวงศึกษาธิการครับ เราบอกว่าเราให้เยอะแล้ว สำหรับการศึกษาไม่มีคำว่าเยอะหรอกครับ เราบอกเราจะสร้างชาติ ชาติจะเจริญได้ ต้องสร้างคนก่อนครับ ถ้าการสร้างคนเราไม่สร้างการศึกษา เราไม่ดูแลการศึกษาที่ดี แล้วบุคคลจะมีคุณภาพอย่างไร ท่านนายกรัฐมนตรีเป็นคนที่เก่งมีความรู้ ท่านต้องเพิ่มงบการศึกษากระทรวงศึกษาธิการให้เพิ่มขึ้นอีก คมนาคมครับ ก็จัดอยู่หนึ่งในห้าเหมือนกันที่ได้เยอะ แต่ถ้าถามว่าเยอะไหม คมนาคมมีภาระหน้าที่ อยู่มากมายครับ มีภารกิจมากมาย ถ้าได้เยอะกว่านี้ถนนทุกเส้นก็ปลอดฝุ่นครับ แต่ให้ไปแล้ว ก็ฝากไปถึงอธิบดีกรมทางหลวงชนบทอธิบดีกรมทางหลวงแผ่นดินด้วย โปร่งใสหน่อย อย่าไปล็อกสเปค อย่าให้แขวงการทางอย่าให้ผอ.ทางหลวงชนบท ไปเรียก เขามา นี่เป็นสิ่งที่ผม ได้ให้ความเห็นกับสภาแห่งนี้ไว้ แต่สิ่งที่น่าหดหู่ที่สุดท่านประธานครับ สัดส่วนรายได้ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเราได้งบประมาณสนับสนุนจากส่วนกลางไปร้อยละยี่สิบเก้ามาเป็นเวลาเจ็ดปีติดต่อกันครับท่านประธานครับ เรามีพระราชบัญญัติกระจายอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แก้ไขเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กรอบกฎหมายวันนั้นพรรคประชาธิปัตย์เขียนไว้ชัดเจนครับ ว่าเราต้องมีงบประมาณอุดหนุนให้กับท้องถิ่นไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ จากวันนั้นมาถึงวันนี้ อยู่ที่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ แต่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ท้องถิ่นได้รับท่านประธานครับ ท้องถิ่นมีภาระหน้าที่มากมายครับ วันนี้ต้องรับโอนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจากกระทรวงสาธารณสุขไปอีกครับ ให้แต่ภารกิจท้องถิ่นไปครับ จนนายกท้องถิ่นไม่มีเงินจะบริหารราชการแล้วครับ วันนี้ท่านประธานต้องยอมรับนะครับ ผมมาจากสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด น้ำไม่ไหล ไฟป่า น้ำท่วม ไฟไม่ติด เขานึกถึงท้องถิ่นเป็นองค์กรแรกครับ เกิดจนตาย ท้องถิ่นเป็นคนดูแลครับ แต่รัฐบาลส่วนกลางเราเราไม่คิดจะให้เงินงบประมาณเขาไปบ้างเลยแหละครับ หรือว่าให้เขาบริหารภายใต้งบประมาณจำกัดอย่างนี้ไปตลอดเวลาและเราจะพูดทำไมครับ พรรคเรามีนโยบายกระจายอำนาจ จะกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นเข้มแข็งขึ้น เราสร้างวาทกรรมให้เป็นลมผ่านหูไปแต่ละวันแต่ละวันเลยครับท่านประธานครับ นี่เป็นสิ่งที่ผมได้ฝากกับรัฐบาลนี้ไว้ สิ่งที่น่าผิดหวังและช้ำใจที่สุด ในฐานะเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและเป็นราษฎรประชาชนคนไทยหนึ่งในหกสิบเจ็ดล้านคน ที่ผมบอกว่ารัฐบาลนี้มีผู้นำรัฐบาลเป็นศรีธนญชัยเหมือนลิงได้แก้วเพราะอะไรครับ พรรคเพื่อไทย ประกาศนโยบายสรุปได้สิบสามนโยบายสำคัญครับ สิบสามนโยบายสำคัญนี้ก็อยู่ในคำที่นายกรัฐมนตรีแถลงต่อสภาแห่งนี้เมื่อเดือนตุลาคมครับ แต่ผมนั่งอ่านสิบสามนโยบายสำคัญนี้ในเล่มขาวคาดแดง รัฐบาลไม่ให้ความสำคัญกับการใช้งบประมาณ และไม่มีเลยครับ นโยบายที่หนึ่งท่านประธานครับ ค่าแรงขั้นต่ำหกร้อยบาท ปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน บาท ไม่พบงบประมาณรายการใดที่ใช้ให้ประกันผลักดันการขึ้นค่าแรงของภาคเอกชนครับ นโยบายที่สองครับ ใช้เทคโนโลยีช่วยการเกษตร พบอยู่โครงการด้านวิจัยพัฒนา นวัตกรรมจำนวนสิบหกโครงการงบประมาณหนึ่งร้อยหกสิบล้านบาทครับ โครงการเกษตรอัจฉริยะห้าโครงการจำนวนเจ็ดสิบสี่ล้านบาทครับ โครงการเกษตรชีวภาพหกโครงการ ยี่สิบแปดล้านบาทครับ นโยบายที่สามครับรายได้จากการท่องเที่ยวสามล้านล้านต่อปี มีการจัดสรรงบประมาณให้กระทรวงท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจาก ห้าพันสองร้อยเก้าสิบห้า ล้านบาทในปีหกเป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้น สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพิ่มให้กับกองทุนท่องเที่ยวอีก หนึ่งหมื่น ล้านครับ อันนี้จะเอาใจเป็นพิเศษครับ พอรัฐมนตรีเป็นสาวสวยผู้หญิง มาจากนครราชสีมาครับ สี่ครับใช้ระบบบล็อกเชนลดการคอร์รัปชัน ไม่มีแผนงานใดๆครับ หรือรัฐบาลจะมีแผนทุจริตคอร์รัปชันอยู่ครับในงบประมาณปีหกเจ็ดเลยไม่มีบล็อกเชนจับทุจริตคอร์รัปชันครับ ห้าครับ จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน ไม่มีปรากฏในแผนแต่เมื่อกี้รัฐมนตรีช่วยคลังกรุณาตอบแล้วว่ายังไม่มีเรื่องร้องขอมา ก็ฝากท่านรองนายกภูมิธรรมด้วยนะครับว่าเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เสร็จเรียบร้อยให้เป็นรัฐธรรมนูญประชาธิปไตยที่เต็มใบนะครับ หกครับปราบปรามยาเสพติดเปลี่ยนผู้เสพเป็นผู้ป่วย มีแผนบูรณาการป้องกันปราบปรามและบำบัดยาเสพติดของกระทรวงมหาดไทยงบประมาณแค่สามร้อยห้าสิบสี่ล้านบาทครับ กรมการแพทย์มีโครงการพัฒนารูปแบบการบำบัดรักษาผู้ติดยา และสารเสพติดงบประมาณ สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาทครับ นโยบายที่เจ็ด วางระบบป้องกันไซเบอร์ มีแผนที่เกี่ยวข้องในกระทรวงดีอี แปด จัดทำกรรม กรรมสิทธิ์ที่ดินถูกต้องและเป็นธรรม สำนักงานปฏิรูปที่ที่ดินมีแผนปรับปรุงสปก สี่ศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดเพื่อการเกษตรจำนวน ห้าแสนล้านบาทจำนวน ห้าแสน แปลงงบประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท ไอ้นี่ท่านให้ท่านธรรมนัสสักพันล้านเลยครับ ท่านรัฐมนตรีธรรมนัสได้ยินไหมครับ ถ้าท่านได้ หนึ่งพัน ล้านท่านออกล้านแปลงนะครับ พี่น้องเกษตรกรจะได้มีที่ดินทำกินเอกสิทธิ์ของตัวเองแต่นี่ให้เก็บไปแค่หนึ่งร้อยห้าสิบสองล้านบาทครับ ท่านฉี่ครั้งหนึ่งก็ไม่เกิน ภาคเหนือแล้วครับไปไม่ถึงภาคใต้บ้านผมอีกครับ ไปไม่ถึงภาคอีสาน นโยบายที่เก้าครับหนึ่งแท็บเล็ตหนึ่งนักเรียนหนึ่งแท็บเล็ตหนึ่งครูครับ ฟังแล้วดูดีครับแท็บเล็ตกลับมาอีกแล้ว กลับมาอีกแล้วแท็บเล็ต สมัย ปีห้าสิบสี่ก็แท็บเล็ตหนึ่งครั้ง ล้มระเนระนาดครั้งนี้กลับมาอีกแล้วครับ นโยบายที่สิบครับท่านประธานฟังดีๆนะครับ ผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ทุกมิติ เรื่องนี้ไม่มีแผนระบุชัดเจนว่าจะให้งบประมาณเท่าไหร่ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะรองคณะกรรมการซอฟต์พาวเวอร์เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเมื่อก่อนเป็นหัวหน้าครอบครัววันนี้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ต้องบรรจุไว้ให้ครับ เพราะพี่น้องประชาชน จะได้ผลิตสินค้า ในจังหวัดตัวเองมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ นโยบายที่สิบเอ็ดครับวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูกปากมดลูกฟรี บัตรประชาชนรักษาได้ทั่วไทย มีงบประมาณเพื่อจัดหาวัคซีนมะเร็งปากมดลูก แต่ก็ไม่ระบุว่าเท่าไหร่ครับ นโยบายที่สิบสองครับ รถไฟฟ้ากทมยี่สิบบาทตลอดสาย ก็ไม่ปรากฏครับ ว่าจะยี่สิบบาทอย่างไร ใช้งบประมาณตัวไหน สิบสาม ครับ คนไทยมีน้ำดื่มน้ำใช้ตลอดปี มีอยู่ที่สตช สามหมื่นหนึ่งพัน ล้าน ที่ผมบอกกับท่านประธานทั้งหมดครับ นี่เป็นสิบสามนโยบาย ที่ท่านนายกรัฐมนตรี ในฐานะเป็นแคนดิเดตนายกในนามพรรคเพื่อไทยประกาศต่อต่อหน้าสาธารณชน และไม่บรรจุ และบรรจุไว้ในงบประมาณแค่เพียงเล็กน้อย ซึ่งเทียบเป็นงบประมาณน้อยมากครับ ถามว่าสิบสามนโยบายนี้ เป็นนโยบายที่ดีไหมดีครับท่านประธานครับ แต่ถ้าเราไม่ให้ความสำคัญ เราจะประกาศกับพี่น้องประชาชนทำไมครับ เราหลอกเขาเหรอครับแต่ละวัน เราคิดว่าเขาเป็นอะไรครับ ผู้นำที่ดีต้องมีสัจจะกับประชาชน อย่าพูดวันนี้พรุ่งนี้อย่าง เหมือนท่านนายกรัฐมนตรีไปพูดที่ต่างประเทศ บอกว่าเศรษฐกิจไทยดีมากแต่กลับมาพูดกับในในในประเทศไทยบอกว่าวันนี้ประเทศไทยเจอวิกฤตเศรษฐกิจครับ เพราะฉะนั้นท่านประธานครับผมฝากถึงรัฐบาลนะครับ การจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลควรให้ความสำคัญกับการดำเนินงานตามนโยบายสำคัญของรัฐบาล เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพความคุ้มค่าในการใช้จ่ายงบประมาณและผลสัมฤทธิ์ในการบริหารจัดการภาครัฐ การจัดทำงบประมาณประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องยึดแนวทางเพื่อให้ดำเนินการนโยบายงบประมาณขาดดุล ภายใต้กรอบวินัยการเงินการคลัง และความจำเป็นการใช้จ่ายเงินภาครัฐพร้อมๆกับการยกระดับศักยภาพของประเทศในทุกมิติ โดยมุ่งเน้นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศไทย สุดท้ายนี้ครับท่านประธานครับ ฝากถึงนายกรัฐมนตรี ผู้นำทางด้านแฟชั่น ท่านโปรดให้ความสำคัญกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเพิ่มศักยภาพการถ่ายโอนภารกิจ การจัดการบริการสาธารณะลดความเหลื่อมล้ำ รวมทั้งพัฒนาประสิทธิภาพการจัดเก็บรายได้ และประสิทธิผลการใช้จ่ายขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเดินหน้าประเทศไทย และท้องถิ่นเข้มแข็งขึ้นครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณครับ